ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทาทายังกับพี่หมอ
อืม
พี่หมอ
คบกันเนี่ยจริงๆรู้จักกัน
สิบ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
ปี
โอ้โฮ
เคยคบกันมาก่อนหน้านี้นะเป็นเพื่อนกันปรากฏว่ามันเหมือนกับจูนกันไม่ติดตอนนั้น
ครับ
แล้วก็เลยแยกทางกันไปแต่ใครจะไปรู้เลยครับคุณผู้ชมว่า สิบเจ็ด ปีต่อมา จู่ๆปุ๊บปั๊บ
อืม
แต่งกันเลย
อืม
นี่
ผมเองในฐานะที่เป็นเพื่อนเธอยังตกกระจายปกติเธอคบกับใครเนี่ยผมจะรู้ เพราะว่า
ฝรั่งคนนั้นทำไมจบกัน
เธอเป็นคนที่มักจะเปิดเผยเรื่อง
เปิดเผยเรื่องความรัก
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้แต่มางานนี้เนี่ยช็อก
ไม่บอกบอสเลยเหรอ
เมื่อวันซืนการ์ดมาที่ออฟฟิศ
อา
เออ
Woody World เฮ้ย อมิตาทาทายัง แต่งแล้วเหรอ
แล้วการ์ด การ์ดมาก่อนแค่สองสามวันเองเนาะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
การ์ดมาแบบแค่วันสองวันแค่นั้นเองนะ
คำถามที่คนสงสัยให้มดดำวิเคราะห์เลยคือ
ครับ
คุณว่ามันมีการเตรียมตัวกันก่อนล่วงหน้าหรือว่าฟ้าผ่า
ฉันเป็นคนสัมภาษณ์เขาเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
อา
อ่า
มีหมอลักษณ์ในทอล์กทะลุดาวนะฮะ
ครับ
มีหมอลักษณ์มีเอ่อพี่หนุ่มแหม่ม
อ่า
อืม
เขาก็ถามตัวนางก็ถามว่า นางจะได้แต่งนางจะมีผัวไหมวะนางถามอย่างนั้นเลยเ
อ่า
อา ๆ ๆ
อ่า
พราะว่าตัวนางเหมือนแบบจบจากเขาจบกับฝรั่งยังไงฝรั่งคนนั้นอะฝรั่งอเมริกา
ก็คือมันพยายามคบกันปรากฏว่าเหมือนเคมีไม่ตรงกัน และผมว่านิสัยไม่มันเข้ากันไม่ได้ก็เลย
เข้ากันไม่ได้
อ๋
ก็เลยห่างกันไป
ห่างกันไป
อ
ห่างกันไป
เขาเนี่ยพี่หมอเนี่ยคือเคยเป็นแฟนกันมาแล้วหมอเนี่ยเป็นเพื่อนนาวินต้าเรียนเกษตรด้วยกัน
ครับ
อ้าว เหรอ
เป็นเพื่อนรักของนาวินต้าเรียนเกษตรด้วยกันเลยล่ะแล้วก็หมายถึงก็มาคบแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านกระเทียม
ครับ และขอย้ำด้วยว่าชื่อหมอไม่ได้เป็นหมอนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นหมอ
ครับ วันนี้คนยังคิดว่าเป็นหมอ
อืม ๆ
ชื่อหมอนายหมอเนี่ยแหละ
เออ เออ เออ
เออ
แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาเลิกกันแต่ก็เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
เคยให้กำลังใจกันมาโดยตลอด
อืม
จนฉันก็สุดท้ายฉันรู้สึกผิดอยู่ตรงนี้ก็คือวันนั้นฉันไปบอก
อืม
หมอทาทามันอ้วนไปหรือเปล่าหมอบอกว่าไงรู้ป่ะ
เออ ว่า
น่ารักดีออกว่ะ
อืม
น่ารักดีออก
เออ
เขาก็คงจะ happy ของเขาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานนี้ความรักของเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะการบุพเพสันนิวาส
ครับ
เออ
ครับ
ทั้งคู่ลงเอยถึงขั้นใช้ชีวิตร่วมกันทาทาพูดในงานแต่งงานครับรู้สึกดีใจเหลือเกิน
อืม
ที่ได้เรียกหมอว่าสามีได้เต็มปากสักครั้งหนึ่ง
นี
อื่ ม
ในงานแต่งงานก็พูดอย่างนั้นนะฮะเขาพูดเลยว่าดีใจที่ได้เรียกหมอว่าสามีได้เต็มปากสัก
น่ารักมาก ใช่
ตอนที่เลิกกันตอนนั้นทาทาเสียใจหนักนะมดดำ
ครั้งหนึ่ง อ๋อเหรอ
ผมจำได้คือ
เธออยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ผมผมก็ไม่ได้กินนอนกับเขาอะนะแต่ว่าผมรู้ว่าตอนที่เลิกกันเนี่ยเขาเครียด
ครับ อา
อืม
เศร้าไปหลายเดือน
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้คนที่รู้จักกันทั้งคู่ก็รู้สึกดีใจแทน
นี่
ดีใจแทน ทาทามีรู้สึกจะมีคลิปทาทาด้วยนะฮะใช่ไหมฮะอันนี้หนึ่งแล้วกัน
วีทีอาร์ใช่ไหมครับวีทีอาร์
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะขอฟังหน่อยครับ
ครับ
ผอมลงมา
ฮะ เสียง
ความรู้สึกของเราทั้งสองคนจากที่เป็นคนคนที่ขยาดการแต่งงาน นี่คือไม่แต่งแน่ๆ และอยู่ดีๆ คือมาขอกัน แล้วก็รู้สึกว่า
มันมันคือเรื่องที่ใช่
เรา มันเป็นอะไรที่ใช่ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์จริง ๆสำหรับเรา แล้วก็เราได้ทำอย่างที่เราได้ทำเราก็เลย
อืม
ใช่
รู้สึกว่า
ทุกอย่าง
เรา happy ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุกคำอวยพร
ใช่ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
ทุก ทุก คอมเมนต์ ทุกความยินดีที่มีให้กับเราสองคน
เรารู้สึกเราเราเราล้นแล้วเราเปี่ยมไปด้วยความรักที่ทุกคนให้กับเราจริงๆ
มากมากจริงๆแล้วแบบ
เรารู้สึกได้
คือมันสมสมควรค่าแก่การรอคอยมา
และกับการจดจำนะ
อืม
และเราจะเคารพในความหวังดีของทุกคนแบบนี้และเราก็จะประคองความรักของเราไปให้ดีที่สุด
ทุกคนค่ะ
เชื่อ
ยินยินดีด้วยยินดีด้วยกับทาทา
เชื่อไหมว่านางได้งานแต่ง
นี่ love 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 love
ตอนแรกตอนนั้นถามนางถ้าสมมติมีงานแต่งงานไงทาทาอยากจะแต่งที่ทะเล
ว่า
อืม
แล้วก็จะเชิญคนน้อยๆเลย
ครับ
เออ
แต่ก็ปิดรีสอร์ทเลยนะ
อืม
เขาบอกเขาจะปิดรีสอร์ทเลยนะแล้วก็เชิญเฉพาะเพื่อนๆไปเขาก็ได้ทำจริงๆ
ถูกต้องเขาชวนเพื่อนที่เขารักมาก
ครับ
แค่บางคนแล้ววันนี้เราก็รู้แล้วว่า คุณไม่ได้รักเราเพราะว่าเราไม่ได้ถูกเชิญ
<laughs> ถูกไม่ใช่เหรอบอส
มีงอนนะเนี่ย
ไม่เขาก็ส่งการ์ดมาไง
ไม่สี่พันวาไง ไม่ได้ไป
มีใครไปบ้างตุ๊กกี้กับเบญจราทิต
ไม่ไม่รู้
เออทำไมไม่ไม่
ตุ๊กกี้
ไม่รู้เออแต่
เชิญบอสอ่ะ
เออ
ตอนนี้เราเราเข้าใจว่าเราคงห่างเหินกันแล้วนะทาทามาแบบผู้เล่น
เออ
อ่ะ
ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับคุณเพื่อนนะครับก็ขอให้รักกันนานๆและ
ครับ ใช่
ความฝันของเขาคงอยากจะมีลูกนะ
ฮะ
ก็ก็ขอให้เป็นจริงแล้วกัน
อ๋อนางอยากมีลูกเหรอ
ก็เชื่อว่าคงอยากมี
ตื่นมาคุย